จนวันหนึ่งตอนนี้เป็นสาวแล้วพี่เป๊กความห่วงลูกขนาดไหนอะ
งงมาก
มีผู้ชายขับรถมาหน้าบ้านแบบพ่อครับมารับเลียไปทานข้าวครับ
ใครพ่อมึง
สวัสดีช่วงเช้าเช้าขมวดคลิปมาแล้วครับ ตอนนี้คลิปดีคลิปเด็ดคลิปกระแสในโลกโซเชียล ผมก็ต้องยกให้คู่หูดูโอวัยเด็กวัยทีนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ทำวัยอายุ สามสิบ บวกขึ้นไปเนาะนะครับ ตอนนี้อายุก็ประมาณสัก สิบ บวกนะครับ แหม เป็นใครอะไรยังไงกันเหรอนะครับ ก็น้องลียากับน้องปาแปงอ่าลียาเป็นใครปาแปงเป็นใครนะครับแหมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถ้าอายุประมาณ สามสิบสี่สิบ นะครับ อาจจะไม่รู้จักนะครับอ่ะขอเกริ่นนำกันก่อนแบบนี้นะครับ น้องลียานะครับเป็นลูกของคุณเป๊กกับคุณธัญญานะครับธัญญาก็ซึ่งเป็นดารานะครับ ก็เอารูปมาฝากแค่นี้กันก่อนนะคุณเป๊กคุณธัญญานะครับอ่ะก็มีน้องลียานะครับ ซึ่งณตอนนี้เขาเรียกว่าคุณพ่อเป๊กเนี่ยนะครับ ก็หนาวๆร้อนๆเพราะว่า ประวัติความเจ้าชู้ของคุณพ่อเป๊กเนี่ยใช่ย่อยอยู่เหมือนกันนะครับ แม่ก็กลัวจะมาโดนกับลูกสาวอะไรก็ประมาณนี้นะครับคุณพ่อเป๊กก็ ห่วงลูกสาวสุดๆนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ใครจะมาเกาะแกะวอแวกับลูกสาวไม่ได้เลยนะครับ แต่วันนี้มีข่าวคราวกับน้องปาแปงเป็นใครเหรอนะครับอ่ะเห็นแบบนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูที่ตาสิครับแล้วจะคุ้นนะครับ อ่าถ้าเป็นแฟนคลับของชาว อาร์ เอส สมัยเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้ค่ายเพลงจะมี อาร์ เอส กับ แกรมมี่ ใช่ไหมครับที่โด่งดังนะครับ แน่นอนน้องปาแปงเป็นลูกของเอ่อ ดาราสาวนะครับ นักร้องสาวของ อาร์ เอส นะครับ ก็คือสาวตาโตก็แหม ก็ดูเองนะครับ แม่ของคุณนุกสุธิดานี่เองนะครับ ก็พอดีพอดีมีการมาถ่ายคอนเทนต์แล้วก็มีการจับจิ้มนะครับ สุดท้ายคุณแม่ทั้งสองก็มีการคอมเมนต์ในเชิงบวกแม่ถ้าไม่เชิงบวกไม่เอามาถ่ายด้วยกันหรอกนะครับ แม่ก็เป็นอะไรที่ลงตัว แต่ข่าวบันเทิงสิครับไม่ธรรมดา เห็นภาพแบบนี้แล้วก็ต้องแซวกันนิดหน่อยนะครับ เพราะ น่าเขาเรียกว่าเอ็นดูในความน่ารักของคุณพ่อ ซึ่งก่อนหน้านี้ออกตัวแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ในการคบหากับผู้ชงผู้ชายของลูกสาวนะครับ มีการออกตรงออกตัว แรงอยู่เหมือนกันนะตอนนี้เห็นภาพนี้แล้วจะเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ยังไม่เห็นคอมเมนต์จากคุณพ่อนะครับคุณพ่อเป๊กยังไม่เห็นแต่เห็นคอมเมนต์จากคุณแม่ธัญญากับคุณแม่นุกแล้วนะครับเป็นอะไรยังไงกันอ่ะไปดูคอมเมนต์กันดีกว่าเลยนะครับซึ่งคลิปนี้ลงได้ประมาณหนึ่งวันแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะแสดงความคิดเห็นในรูปร่างลักษณะไหนไปดูด้วยกันเลยนะครับมีเยอะมาก รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสองความคิดเห็นความคิดเห็นแรกว่ายังไงกันบ้าง ความคิดเห็นแรกจากผู้สาวนะครับบอกว่าน่ารักน้องปาแปงดูเรียบร้อยมากอือก็นะครับคนที่สองอย่างน้อยน้องลียาก็ทำให้ปาแปงมีรอยยิ้มนะอือก็ไม่รู้นะครับผมว่าผมไม่รู้ว่าใครเป็นแฟนคลับใครอะไรยังไงนะครับแต่เท่าที่ดูสองคนที่มานี่น่าจะเป็นแฟนคลับของน้องปาแปงเนาะนะครับเอ้าคนต่อไปบอกว่าหน้าคล้ายกันปาแปงหนูเรียบร้อยมากอืมคล้ายกันจริงหรือเปล่าครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆลองดูปาแปงกับลียาหน้าคล้ายกันหรือเปล่า เอ้า ต่อไปนะครับเป็นความคิดเห็นต่อไปสายตาปาแปงงงคือ ไม่ไหว แล้วก็หัวใจนะครับ คืออะไรเอ่ยนะครับปาแปงคือพระเอกจีนได้เลยนะครับเอาจริงๆนะนะครับเท่าที่ดูนะนะครับถ้าผู้ชายเนี่ยไว้ผมยาวๆเนี่ยอย่างหนังจีนนะครับก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะนะครับมันอยู่ที่ทรงผมด้วยเนาะเอาจริงๆทรงผมมันทำให้ดูบุคลิกภาพของคนเปลี่ยนนะครับ อย่างล่าสุดเราไปเห็นทรงผมของแน็กชาลีนะครับก็คือมีการรวบนะก็เหมือนผู้หญิงนะครับไอที่ไปออกรายการของคุณมดดำรายการแฉนะครับอ้าวความคิดเห็นต่อไปปาแปงดูเปลี่ยนไปเลยค่ะน่ารัก เอาจริงๆนะครับปาแปงนี่ผมก็ไม่ได้ติดตามเป็นกิจจลักษณะนะครับแล้วก็น้องลียาผมก็ไม่ได้ติดตามนะครับพอดีพอดีมันดันฟีดขึ้นมาวันนี้นะครับก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเป็นคลิปดีคลิปเด่นคลิปกระแส ในรอบ สี่ถึงแปด ชั่วโมงก็แล้วกันนะครับทุกครั้งเรา สี่ถึงหก เนาะตอนนี้ขยับเป็น สี่ถึงแปด นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเงียบจริงๆนะครับลียาน่าจะพาปาแปงไปคุยเยอะๆอ๋อผู้ชายเป็นคนไม่ชอบคุยเหรอครับ หน้าคล้ายกันเลยถ้าบอกว่า น้องปาแปงเป็นลูกพ่อเป๊กนี่เชื่อเลยอ๋อ <laughs> มีการแซวกันด้วยดูปาแปงสดใสขึ้น อารมณ์แบบนี้เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชาน่ารัก แหมก็มีการเข้ามาแซวกันเรื่อยๆนะครับเป็นโมเมนต์เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้องลียารุ่นเดียวกันช่วยเป็นเพื่อนปาแปงให้สดใส ขึ้นไม่เกรงดีกว่าอ๋อก็ความเป็นธรรมชาตินะครับก็อย่างที่บอกผู้หญิงกับผู้ชายต่างกันถึงแม้ว่าทั้งสองจะเป็นลูกดารานะครับธัญญานะครับธัญเลศก็เป็นดารานะเมื่อก่อนผมชอบดูโอ้โหเยอะมากของของธัญเลศเนาะนะครับแล้วก็นุกสุธิดาก็ชอบเพลงนะนะครับโลกทั้งใบให้นายคนเดียวประมาณนี้นะครับลองไปหาดูกันนะครับว้าวสวยมาก ความคิดเห็นส่วนรวมโดยทั่วไปส่วนมากจะสั้นๆและง่ายๆนะครับมหัศจรรย์แบบนี้นะครับ <laughs> แหม เขาวัยเดียวกันใช้ภาษาเดียวกันทำให้มีรอยยิ้มง่ายขึ้น อ๋อก็ก็อาจจะมีส่วนนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปหน้าตาคล้ายๆกันนะครับน่ารัก ปากนิดจมูกหน่อย นะครับจิ้มลิ้มน่ารักก็ประมาณนี้นะครับหลายคนก็มีการคอมเมนต์ว่าหน้าตาสองคนนี้คล้ายๆกันคล้ายกันจริงหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองดูนะครับหน้าเหมือนกันเลยค่ะคนนี้ก็มาบอกแล้วนะครับอ้าวอันนี้ก็บอกอีกหน้าเหมือนกันอีกอ่ะนะครับหน้าคล้ายกันมากค่ะ ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์และสังเกตว่าหน้าตาคล้ายๆกันนะครับน่ารักทั้งคู่ค่ะหน้าคล้ายกันอยู่นะอือนะครับก็สรุปส่วนมากก็มาพูดถึงรูปร่างหน้าตาดีมากมากกว่านะครับว่ารูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันประมาณนี้นะครับก็เอ่อมีคนแอบกระซิบว่าอยากให้ทั้งคู่รับงานคู่กันอะไรยังไงนะครับวัยเดียวกันนะครับเป็นเพื่อนกันน่ารักดีอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะทั้งหมดนี้คือ กระแสโซเชียลที่ได้รับความนิยมนะครับเป็นคลิปเด่นคลิปดังคลิปกระแสนะครับเป็นลูกของคุณธัญเลศดารานักแสดงยุค เก้าสิบ นะครับกับคุณนุกสุธิดานักร้องยุค เก้าสิบ นะครับก็ดูแล้วน่ารักดีอมยิ้มไปด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับถ้าชอบคู่นี้กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทางด้านโซเชียลทุกๆ สี่ถึงหก หรือ แปด ชั่วโมง เราพร้อมจะขมวดคลิปมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ขอตัวกันก่อนนะครับไปแล้วครับ